สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดียามเช้าๆพี่น้อง
กินข้าวเช้า
บ่าวบ่าวเรเพิ่น เตรียมตัวพี่น้องกินข้าว กินไข่เจียว
กินไข่น้ำเพ่งขึ้นเพ่งขึ้นนะ
กินไข่มาจากมื้อแล้วแหละ บ่แม่นว่าบ่มีอาหารเด้อพี่น้องมีแต่ว่า
อ๋อ กินไม่ได้
เพิ่นกินอาหารอ่อนๆบ่กินบักพริกช่วงนี้ กินข้าวกันแล้วแล้วสิเตรียมไปเฮ็ดงานพี่น้อง พอแล้วสิไปเฮ็ดงานแล้วมื้อนี้พี่น้อง จะไปทำงาน อยู่แถวได้ก็ได้เดอะมอลล์บ่
แล้วเดี๋ยวหม้อ
เดอะมอลล์ท่าพระพี่น้อง ใกล้ๆ จากเฮาไปนี่ชั่วโมงครึ่งแม่นข้ามลองเรียกแกร็บเบิ่ง ไกลเติบพี่น้อง ชั่วโมงครึ่ง เช้าแล้วก็ไปสู่งานต่อ เตรียมตัวพี่น้อง เอฟ ซี ถามว่า คือบ่ให้อั่น บ่าวแหล่อยู่นำบ่าวลุย งานน่ะมันแบบ คอยมีงานหยังหลายหั้นนะพี่น้องบ่เจ้านายเพิ่นก็แบบ ความจริงน่ะ
อยู่นะตัวเดียวก็ได้
เออ ความจริงน่ะเพิ่นรับแค่ว่าผู้ชายผู้เดียวหั้นนะพี่น้องพอดีบ่าวแหล่เป็นครอบครัวเพิ่นก็เลยเอาครอบครัว งานมันบ่ได้มีหยังหั้นนะพี่น้องแค่แบบดูแลสวนอิหยังหั้นแหละ ถ้าเพิ่นรับถ้าแบบมันมันมีงานหลายเพิ่นก็รับเพิ่มอยู่พี่น้องอันนี้มันบ่ได้มีงานหยัง งานก็บ่ได้หลายหั้นนะพี่น้องมันก็เริ่มลงโตแล้วมันบ่ได้มีหยังมากมาย ถ้าเราเฮ็ดแล้วก็คือแล้วหั้นนะพี่น้อง มันบ่แม่นแบบ งานแบบ มีรายได้อิหยังหั้นนะพี่น้องเพราะว่า ในสวนมันก็บ่ได้ปลูกหยังค้าขายเพิ่นก็พี่น้องมันบ่ได้มีรายได้มันแค่แบบ ดูแล เพื่อแบบความงามบ่ให้หญ้ามันขึ้นหรือแบบบ่ให้มันรกแค่นั้นพี่น้อง มันเพิ่นจ้างแค่ครอบครัวบ่าวแหล่บ่าวลุยก็สาธุแล้วพี่น้องเอ้ย สองคนก็ หมื่นกว่าบาทเลยเนาะ มันก็ ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง มันส่ำนี้หั้นนะมันก็ เพิ่นก็เลยว่า บ่ได้อั่นรับเด้อพี่น้อง ความจริงก็รับอยู่แค่คนเดียวหั้นนะ กินข้าวกินยายาเป็นได้สิเบิดละยาน่ะ
อันนี้สิเบิดยายังได้
เอาแต่ยาก็ไปกินเอาแก้ปวดนั่นแหละ มีอันนี้นะเอาไหม
เออ เอา
เผื่อแฟนอยากเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้
ครับ พี่ไอ้อยู่นี่เราไปฝากของฝากอยู่ไหน
ฝากของเหรอ ตรงตลาดน่ะ
ตลาดเรานี่นะ
เออตลาดลานบุญน่ะเห็นไหม
หน้าวัดนี่นะ
ใช่แล้วก็ เดินย้อนกลับไปตรงก่อสร้างตรงนู้น มันจะมี
มา ความความขวาหรือซ้าย
ออกไปขวา
ขวาฝั่งนี้นะ
ใช่เดินไปฝั่งนี้ เดินกลับไปนู่นน่ะ
ครับ
ตรงสะพานลอยเห็นไหม
เห็นอยู่
ใช่เดินไปตรงสะพานลอยแล้วก็ตรงไป มันจะมีขนส่ง
นั่น
เตรียมเลยพี่น้องเดี๋ยวไปทำงานเขาก็กิน เงินก็เอาแล้ว <laughs> เอาไปอีกจะได้บอกยายงังอยู่
บ่ได้บอก
บอกจะบ่มีเงินเดี๋ยวเออเอ้ยลืม ลุยแหละ ที่เอ้ยยืมเจ้าจากร้อยก็
ต้องร้อยว่ะ
สองบะ ลืมไปเลยค่ะ อ่ะ ตัวที่ข้างนั่น ไปสู่งานเอาบัดนี้ เศร้าเลยกะ ส่วงเศร้าเลย
สู้นะบ่สู้ก็บ่อยู่แล้วบัดนี้
เออ
ทางนั้นมีแต่สิให้เมื่ออย่างเดียวเลย
คันบ่สู้ก็อยู่บ่ได้ถ้าซั่นก็สิมีเพลงบ่ คันบ่สู้ก็อยู่บ่ได้อะดิ ถ้ามันบ่ไหวจริงๆก็จั่งเมือ งานเนาะมันก็อยู่ไสมันก็ อยู่บ้านเฮาหรืออยู่ไสมันก็ต้องได้ทำงานน่ะเดะ อยู่เมืองบ้านเฮาค่ะ สบายอยู่แล้วพี่น้อง มันก็บ่มีเงินนั่นแหละ
อืม
มันก็บ่มีเงินใช้เวลาจำเป็นอิหยังมัน
อยู่บ้านอยากเฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้นะอยู่บ้าน
เออมันหักบ่มีกินหั้นแหละ <laughs>
ก็มีแล้วทำกินแต่เราบ่มีเงินใช้นี่นะ
บ่เฮ็ด มันมีกินนี่ด้าน ธรรมชาติบ้านเฮาอะค่ะกิน ปัจจะกินหยังที่แบบด้านแหนมถ้าบ่ได้มีได้
ต้องใช้เงินเบิด
แบบแพงๆแหน่เด้ หมูกระทงกระทะสมมุติว่านึกอยากเนาะสมมุติว่าเจ็บเป็นมาแนวนี้เลยพี่น้อง จักสิเอาใส่มา ฉีดอีกแน่ ฉีดจักรแหละ
ถ้าอ่านแล้วถ้าตัวอ่อน
ฮะ
ถ้าตัวอ่อน
เรียกแท็กซี่เป็นลม
<laughs> ผู้ดีเลยก๊อปแท็กซี่เลย ผู้บ่ตื่นเลย
รถนะ เตรียมตัวสิใส่ส่งขายาวบ่
ใส่ถุงขายาว ตอนมาใส่จะบ่ได้ถุงขายาวเจ็บ สองตึงนี้ตึง หรือว่าอ้วนขึ้นบ่
หืม
ตึงเนาะ แต่ส่งก็
นั่นน่ะไปนะ
ขอบใจด้วยนะขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับครับขอบคุณครับ
ดีครับสวัสดีโชคดีนะ ว่างก็มาเที่ยวแล้วกัน
รถมาแล้ว ไปเลยจ้า
ไปเถอะกันเนี่ยไปได้
เจ้านายพี่น้อง โชคดี ไปแล้วพี่น้อง สบายดีอีกครั้งพี่น้อง เด็ดกะเพราก่อนบัดนี้ ส่งมาเลยขึ้นรถแล้ว กะเพรางามงามพี่น้องเจ้านายตัดมาให้ เห็นเพิ่นโทรมาพี่น้องว่า สักพักหนึ่งอะขึ้นขึ้นรถแล้วแล้วก็เพิ่นโทรมาว่าใกล้สิฮอดแล้ว เรียกเรียกแท็กซี่แก๊ปให้เพิ่นพี่น้อง เรียกแบบนั้นยันโดนนั่น หลอกอีกใครอยู่ติแต่บ่าวแหลกคือสิแบบ เคยมาหั้นนะพี่น้องก็สิรู้เรื่องแน่ บ่าวลุยผัดตอนนั้นบ่เคยมาเนาะก็แบบ ผิดเป็นคู่นะพี่น้องก็สร้างมัน เฮาก็ ถือว่าผิดพลาดไป อย่าง ไม่มีอะไรแน่นอน ลูกสาวโทรมา ไม่ยังโทรกลับหาเพิ่นพี่น้อง มันคำโทรหาแม่ อากาศให้แอมแต่เช้าเลยมัน เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิลาเด้อพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนพี่น้องจ้า ยิงคำโทรมารับสายเพิ่นก่อนพี่น้อง